สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า หกสี่ นะครับ เราจะมาสอนทุกคนทำกิจกรรม jumping กันครับ ที่เขาแจกตัวละครเรา เก้าเก้า เนาะว่าทำยังไงขั้นแรกอ่ะให้เราออกจากเรือไปก่อนเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องคุยอะไรทั้งสิ้น เพื่อที่จะไปที่เมืองอิสลูดตามที่ผมจะให้ดูต่อไปนะครับว่าอยู่ตรงพิกัดไหนนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกจากเรือก่อนครับ ก่อนออกจากเรือผมเสริมให้นิดนึงนะครับ นี่นะครับคือบัตรกิจกรรม First Anniversary Job Change นะครับ เดี๋ยวผมกดรับมาให้ดูก่อนนะ อ่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เรากดรับมาเลย โดยการรับนี้นะครับ ต้องเป็นตัวละครที่เราจะเล่นเท่านั้น เช่นตอนนี้ผมจะเล่นตัวนี้ คุณก็ต้องเอาตัวนี้มารับนะ ใน ไอ ดี คุณไม่ใช่ว่าเอาตัวอย่างผมยกตัวอย่างผมนะ เอาตัวชูล่าผมตัวนั้นนะที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มารับอ่ะ อันนั้นคือเสียเลยนะครับ เสียไปเลย คุณก็จะอดกิจกรรมนี้ไปเลยถึงคุณจะลงทะเบียนแล้วนะ ต้องเป็นโนวิดเท่านั้นนะที่สร้างใหม่ใน ไอ ดี ของคุณ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นสร้างใหม่ยังไงนะครับ นี่นะ เป็นการสร้างใหม่ขึ้นมาตอนแรกช่องเนี้ยผมว่าง ถ้าคุณเอาบิชอปหรือเอาชูล่าเนี่ยที่คุณมี ผมยกตัวอย่างเป็นของผมไปรับไอตั๋วเมื่อกี้เรียบร้อยครับ เกม ก็จะพลาดกิจกรรมนี้ไปเลย ต้องเป็นตัวใหม่เท่านั้นย้ำอีกทีนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อิสลูดครับ
ตลอดไปแล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ ถึงวันเวลาจะผ่านไป แต่ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง คอยเติมเต็มบนหน้าผา
เมื่อเราออกมาจากเมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมบอกไม่ต้องคุยอะไรเลยนะ เดินมาตามที่ผมเดินมาเมื่อกี้แหละ แล้วเดินตามมานี่ครับ
ยังเหมือนเมื่อวานเลยคอยเธอยิ้มให้ฉันแค่เขียนข้อความมันก็คงจะไม่
เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่เป็นเหมือนคล้ายๆจินนี่นะครับ ที่ชื่อว่า Jumping Event ให้คุยกับ เอ็น พี ซี Jumping Event ครับ
ซื้อดอกไม้ดอกอะไร ดอกจำปีก็ไม่มา
เลือกว่าช่วยค่า Jumping ด้วยเถอะ แล้วตรงนี้นะครับ ให้เลือกอาชีพนะครับ เราจะเล่นอะไรอย่างในนี้ ผมจะเล่นเป็น Ranger ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกเป็น Sniper ก่อน
คนนี้จะมีแค่เธอตลอดไป แล้วจะไม่มองใคร
เลือกค่ามั่นใจครับ อ่า มันก็จะอัพมาพรึบพับเลยนะ จนมาเป็น Novice High นะครับผม แล้วเมื่อเราเป็น Novice High เราจะได้กล่อง New User Register Box มากับกล่อง First Anniversary นะครับ ไอ้กล่อง First Anniversary เนี่ย มันเปิดได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณเปิดได้ คุณจะได้พวกเนี้ยใบการันต้งการันตีอาหงอาหารนะครับ เหมือนที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ และก็อันนี้เป็นกล่อง User ที่เราเปิดมาจะได้คอร์สแปดสิบ ได้นู่นได้นี่นะครับ พอเลเวลร้อยเราจะได้หมวกไลเวิร์ดเทพใช่ไหม อย่าเพิ่งเปิดเด้อ คุยกับเขาอีกรอบนึงเพื่อเปลี่ยนอาชีพนะครับ เพราะถ้าเปิดปุ๊บน้ำหนักคุณจะเยอะมากๆเลยนะครับ เออ อันนี้เป็นคำเตือนว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ ก่อนคุยกับเขาอัพ skill ให้หมดครับ อ่ะ และเดี๋ยวเรากลับไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งครับ คุยครั้งที่สองครับ บอกว่าช่วยค่าจัมป์ด้วยเถอะ
ผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่
อ่ะ เราก็เปลี่ยนอาชีพเป็นนักธนูน้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเป็นนักธนูน้อยแล้ว point เรายังไม่มีใช่ไหมครับ ให้เราคุยกับเขาอีกรอบนึง เมื่อเราคุยกับเขาอีกรอบนึงนะครับ เขาจะให้ skill point เรามาเป็น สี่สิบเก้า point คราวนี้เราก็อัพในส่วนของนักธนูน้อยเราได้เลยครับ เดี๋ยวผมอัพ skill ก่อน เมื่อเราอัพ skill และใช้ skill point หมดแล้ว กลับไปคุยกับเขาอีกรอบนึงครับ
เดินก็เดินคนเดียวตลอดคบกับฉันไม่มีหรอกเพราะฉัน
ในรอบนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น sniper job ศูนย์ให้เราคุยกับเขาอีกรอบนึงเพื่อเอา skill point นะครับ
ส่งให้เธอทุกวันแต่ก็ให้เธอมีกันเท่านั้นก็พอ
เห็นไหมเราก็จะได้ skill point มาแล้วนะครับ เป็น หกสิบเก้า point ครับ เราก็อัพ skill ให้หมดช่วงนี้อัพ skill ดีๆนะครับ พอเมื่อเราเป็น sniper แล้วเนี่ย มันจะไปต่อที่ skill class สามได้ แต่ใครไม่ซีเรียสก็อัพยังไงไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปรี แต่สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมารีที่ตัวที่เราใช้นะครับ เราอาจจะไปรีในตัวที่เราเล่นอยู่แล้ว ปัจจุบันอย่างสมมติในของผมก็เป็นชูล่าอย่างบิชอปงั้นใช่ไหมเออผมอยากให้ปานีตในการอัพ skill หน่อยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องรีบเนาะ โอเค เดี๋ยวผมอัพ skill ก่อนครับ เมื่อเราอัพ skill เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุยกับเขาอีกรอบนึง ส่วนก่อนจะไปคุยกับเขาเดี๋ยวขอบอกอีกนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้จะไม่ได้บอกการอัพ skill Ranger หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางการจำเฉยๆนะครับผม คุยกับเขาครับ
นกพิราบก็ไม่วางคงไม่ทันขอโทษ
โอเค เมื่ออัพ skill เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับ เป็น Ranger ได้เลยนะครับ ตอนนี้เมื่อเราไปคุยกับเขาอีกรอบหนึ่งเขาจะบอกว่าเจ้าอ่ะได้มาถึงขั้นสุดยอดเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Jumping นี้นะครับผม ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ subscribe นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเปลี่ยนอาชีพก่อนครับ สวัสดีครับผม